ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ อ่าพี่น้องมาให้กำลังใจอย่างแน่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวเมื่อเสียงเอวแพร่พระแสงทองกาสวัสดีค่ะพี่น้องชาวบุมะเขือพี่น้องศรีสะเกษชาวร้อยเอ็ดเบอร์สุขุสุขคนค่ะ
ครับผมแสงทองฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ
พูดนะ
ผู้ใหญ่บ้านคนเก่าคนเดิม
เออ
เพิ่มเติมลูกหลายขึ้นหลายขึ้น
หลายขัก
แต่ละมือนี่บ่ได้เห็นอย่างดอกแม่หาขี่รถตู้มาเอาเด็กน้อยไปร้องเพลง บ้านนั่นบ้านนี่
เออวันนี้ต้องขอบคุณค่ะเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณเสียปางขอบคุณเจกุ้งค่ะน้ำดื่มพีเคร้อยเอ็ดของเราวันนี้
ครับ ครับ
จ้างหมอลำจ้างหมอลำตั้งแต่แพ้วพ่อหมอให้ไม่มีลูก
สวัสดี ตั้งแต่บ้านในผัว
ตอนนี้ได้ลูกจะคน
ลูกสองคนจังไหนมาลำ
ห้าปีแล้วเพราะว่าจ้างไว้ห้าปี
จ้างโดนอีหลี
จ้างตั้งแต่นี้ลุยบนทันลอย ตอนนี้จนนี้ลุยลอยแล้ว
อยากได้บ่เดี๋ยวมารับน้องแม่ละ
รัฐบาลสิจ้างตั้งแต่นี้ลุยเอาผัวเดี๋ยวนี้นี่ลุยสิเอาเมียแล้ว
นี่ ขอบคุณค่ะทุกแรงใจเจ้าภาพ
เพิ่นจ้างตั้งแต่ตอนนั้นราคาเก้าแสนห้า
ใจดี แม่นค่ะ บ่แมนเด้อตะกี้
แม่นอยู่บ่
เท่าไหร่แม่
บ่ได้ว่าแสนหาเด้ตะกี้มันเอาวงน้อยวงกลาง
เท่าไหร่
แต่ป่าแถวเผา
ปาที่นี่ยับมาเอาสิเอาวงวงกลาง
เออ
ล่าสุดเอาวงใหญ่ปะเนี่ย
เอาว่าไง
จังว่าได้เวทีใหญ่ไม่เพิ่นจัดใหญ่จัดเต็ม
เอ
เออขอให้เจ้าภาพมีแต่ความสุขความเจริญค่ะขอให้ปังๆเรื่อยๆถูกหวยรวยเบอร์ใกล้ละละใกล้สิได้รางวัลที่หนึ่งแล้ว
อเจ้าภาพ ค่ะ
ถึงแม้ว่าบ่ได้รางวัลที่หนึ่งเพิ่นกะกิจการรุ่งเรื่องรุ่งโรจน์ขอให้รวยแล้วรวยอีกรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปรวยแบบไม่เกรงใจใครเลยก็แล้วกันเสียงปรบมือให้เจ้าภาพนะคะ
แม่ค่ะ ส่วนตัว
นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และเป็นฟ้า เก้ามนอกขนมคุณบุญสุขเก้ามนอกขนมคุณบุญสุของผู้เป็นด้วยแก้วแววเหลื่อมตามกันนี้ไหวว่าพี่รัตนาเรสังบารมีเฮืองามแพงองค์ของเขา องถึงเจ้าครูบาผู้สอนสั่งสิก็เอาใจตั้งเรื่องไหวยุเสียสองสาลังถูกทิศเลือกไอ้พ่ออาจารย์สมุนไพรผู้สอนลำแล้วของพ่อสอนสีกะนิ่งน้ำสบายอย่างปวดไปทั้งเที่ยวทองหอดมองพี่มาดีเรื่องหายคอยความเพียรสองสีสมุนในคุณบอกเพียงตาคุณเคยสั่งพระให้ขอข้าพยมพระคุณเจ้าสังเสียผิดพระเพียนเพียนก่อนผู้ผู้ใดดีใดดูสิห่างดีใดเป็นเพียงใดใส่แสงแจกสลองเป็นจะพอใส่ตั้งความตั้งเกติ อัญชุลีสุนทรวาตา อัญชุลี ตุนตอนฟังมานึกถึงท่านผู้บิดามันดาให้กำเนิดก่อเกิดชีวาให้กำเนิดก่อเกิดชีวาและลูกหลานดวงตาโอเอื้ออารียังบ่มีสิ่งใดเทียบเขา ยังบ่มีสิ่งใดเทียบเท่าพระคุณของเจ้าเหนือยิ่งชี อยากรู้ให้อยู่ดีกินดีอยากรู้ให้อยู่ดีกินดีโอ้มองเพชรดีอันตรายนะนะโอ้มองเพชรดีอันตรายนะนะพระคุณเลิศฟ้าร้อยผู้ผู้เป็นเบิร์ดแผ่นดินบ่มีได้เรื่องคำแม่นพระคุณคุณพวกนี้สั่งบ่มานักสิย่อยกใส่พานโบชาเป็นบอกตอบตาด้วยใส่ตอบเอ็ดใจมวนมาลาแม่แม่วันไหวบ่ลืมแสนป่าเปิดทุกอย่างมีมากอาสาแทนคุณคุณพลังของท่านถึงวันเดือนเมื่อฤดูกาลเปลี่ยนโลกของเย็นคุณไฟในใจนั้นบ่สูญบ่สูญในใจนั้นบ่สูญประเทศที่ว่าฉันคง ประเทศที่ว่าฉันคงลูกมาสะกดเป็นคนไทย ปกป้องคุ้มครองแผ่นใจ ปกป้องคุ้มครองแผ่นใจลูกน้องถวายครูบาอาจารย์ ไว้ว่าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยในรับความสี่ประการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอให้สุขสำราญถือมันเดือนขอให้สุขสำราญถือมันเดือนพระแสงแค่เนื้อเรื่องลายยังไม่สามารถรับสีได้ละยังใหญ่เดือนมาทั้งเดือนน้ำยาเอารับสักจะเอาสมมือรับไปแต่ดูแลพอมาทั้งอ่อนแอนพอเอาส่งทั้งทั้งลูกเด็กส่งเรายังอยู่ดีอยู่ดีไว้เรายังอยู่ดี วางซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว อ้าวฮันนี่จากคนบังอันด้วยทางเพลงอะไรกันอะไรกันใส่น้ำบอดมาอยู่มาหยอดซ้อนรอดมันแพ้วแพ้วสิได้รับรองตรงนั้นลูกเป็นแฟนไว้ส่งแรงใจเป็นจะพวงมาลัยส่งมาเยี่ยมมาเทียมข้างสาวนั่งเรือกับแพ้วแพ้วลูกโตมาแล้วพี่แม่เอ้ยเอ็นละน้องพี่น้องเอ้ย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 เชอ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 เด้อเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อ บัดนี้ได้สิรับมาก็ต้องเอาละเนาะบัดก็ฟังฟังก่อนเด้อ ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพหน่อยเร็ว ขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้ค่ะขอบคุณ ความแรงใจดี ขอบคุณเสียปาขอบคุณเจกุ้ง ขอบคุณพี่น้องเจ้าภาพเบอร์สุขุสุขนโรงน้ำดื่ม พี เค ร้อยเอ็ดขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะ เสียงลำพินอีสานดังก้องแพรวพราวแสงทองขอบพระคุณแฟนแฟน โอ้เพื่อมีตาเลือดแสงทั่วทุกทิศแดนอยู่เคียงข้างเรื่อยมา ขอบพระคุณแรงใจน้องพี่ ลูกอีสานเสริมรา แรงเชียร์ผลักดันกายาจงบังเกิดนามว่าแสงทองฟินแลนด์จงบังเกิดนามว่าแสงทองฟิน แอนบอดอรชอนวาด แอนบอดอรชอนวาดมา ดอกลีลาหินอ่อยหินอ่อยน้ำย่อยเสือหน้าเพลงอยากแย่งอยากมาบอดใส่เสียงเพลงเอาบรรเลงกล่อมกันฉลองงานวันนี้ แสงทองแลนก่อนวาดมา กราบด้วยใจที่จงรักภักดี มอบความสุขสำราญเกษมศรีผลงานหน้าเวทีจากแสงทองฟินแลนด์ ขอทดแทนด้วยเสียงลำขับส่ง จุดประสงค์ส่งไปทั่วดินแดน ให้พ้นจากความลำบากยากแสน ก็เพราะแฟนๆให้ความเมตตา โตผู้ข้าวันทากราบใส่พ่อพระอินทราไทยถึงว่าไปสวงในโลกกว้างให้ลิงลังนั้นดูองค์พระสัพพัญญูเบิ่งแย่พี่น้อง ผู้ผู้ที่บอกโลกข้าพญาสัวยาได้โกแก้มกลัวโทเจ้าผู้สูง ลูกมาสนสีตาแรงพอดอ่านละมังวันก่อน ให้จะเดิน จากทาง ขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้แสงทองฟินแลนด์ด้วยดีเสมอมาค่ะ
หมู่บอกแพ้วๆคนผู้หลายไปเมื่อนี่
เป็นยัง
ไปงานพี่
เอาอีเมลี่ เพื่อนมึงกับมาฟังรับ ไหนล่ะไปใส่ล่ะ
ไหนล่ะ
นั่นเองที่ลงโป๊ก
โอ้ มาโตใจกันแต่กูกระได
เจ้าพี่น้องเจ้า กูจะวันไปดังไปเพียงสักไอ ลาแล้วพี่ ชั่วชีวิตอย่าผ่านมาเจอสู้เธอจ้าวันที่มายินดีนะเธออีกครั้งนะของกันมามาใจกันเกิดที่เดินกันต้องหัวของออกแอนแอนให้มันแอนหัวใจแต่น้องคนเดียวเดียวแต่เดียวสักรอดหน้าตามรถไฟสาวอุบลน่าจะคนละพวกเขาละไอใจได้ยินเสียงล้อรถไฟกระแทกแตกดังเข้าไปตอนลักใส่ชื่อกระชักพูดพูดชื่อกระชักชื่อกระชักพูดพูดชื่อกระชักชื่อกระชัก
ปาดคุณแม่เราลองได้เด้อ
แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้ ยืมเงินได้แม่
นั่นละพี่จ๋าสุดที่ดอกกระดังกระน้องหนึ่งน้องเปิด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 ละเปิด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 ละพูดพูดเปิดเปิดพูดรถไฟมาต่ำใจเสือเปิดเปิดแม่เขารถแดงเขาเก็บป้ากระดองพ่อใส่กันไปโลกสั่งมาส่งสารน้อง นางหัวที่เขาสั่นสอนลงมา บอกว่าเมียนะมันโสสุดแล้วละน้องบ้านใดได้เผยเราเสือเขากอดคอ นางนางละยศคนคนนจะได้เขาแน่นอนสร้างมาโทมาหลอกปากสองหอแปะปีนปีนปีน เรียนเรียนเรียนรักเรียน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 รักแต่นี่ไรกับเธอนี่ผู้มันหน้าต่างต้องใส่ลงทวนลงทวนต่ำลึกวางใจลงมาทวนต่ำลึกวางใจรถไฟเสียงชื่อกระชากชื่อกระชากปูนนักปูนปูนดังกองดังลงมาสู่ดังปูนปูนละจนปูนแหลกใจปูนปูนปูนละจนปูนแหลกใจ
ขอบคุณมาลัยจากพวกทีมงานแดนเซอร์
ตั้งแต่เวลาพันปี ตั้งแต่เวลาพันปีบางทีเป็นมืออารมณ์เปิดก็พวงกับพักเพื่อนนี่ในวันที่แม่นพักเล่าไว้นั้นลานาพุทธอานนท์นี่นะ ลานาพุทธอานนท์นี่นะเออสัทธาตายมันกิน กิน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 สักจุดดุนจุดดุนจุดดุนเสือจุดดุนพ่อมันเออให้มันยืนสุขไปแม่นหอดพ่อละพอแม่นน้ำหัวจังแม่นสัวนอใจของอายถึงจุดหมายปลายทางกรุงเทพให้มันเจ็บแต่หัวนี่หลังหยดน้ำตาที่จำไปยกทวนรถไฟขบวนซ้ำ ขบวนซ้ำ
มื่อนี้ขอให้เจ้าภาพจงเจริญครับผม
เอาเอา ไอ้ผมเป็นมีคนอยู่ข้างนั่งเพียงที่นี่
จะมาเกี่ยว
มีอยู่ มันมีคนอยู่ข้างในอยู่บอก มีอยู่
จะมาคืออีเม่กับว่า
อยู่ไม่อยู่
ระวังใจขาดเด้อ ฮอดหลายใจขาดนะจ๊ะ